กูจับโทรศัพท์อยู่ไอ้สัตว์
มามามา
ใกล้เคียงอยู่คนอ่ะ
สิบสองสิบเจ็ดสิบสองสิบแปดพี่
นี่ครับพี่
แปด
หาเพื่อนเยอะๆนะพี่หาเพื่อนเยอะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เขาจะเข้านะ
คุมเนินได้ไหมครับคุมเนินได้ไหม
ได้ระบายอารมณ์
เร็วอีกครึ่ง
อีกไม่นานแล้วลุงอีกไม่นานละ
จะได้แล้วนะ
จะได้แล้วลุง
ขวามาด้านขวามาด้านขวามาด้านขวามา
นานแล้วนานแล้ว
ปากไปปากไป
ไปไปไป
กลับไปที่กล่อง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 กลับไปเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ไปเล่นโต๊ะ
ตาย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 
เงียบเงียบ
ตายพูด
ตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตาย
ดีด้วยดีด้วยอย่านัวอย่านัวอย่านัว
ใจเย็น
ปั๊มไปปั๊มไปอยู่ผมอยู่ผมอยู่ไม่ดันไว้ไม่ดันไว้ไม่ดันไว้
เฮ้ยดูเพื่อนด้วย
ตีเลี้ยงไปตีเลี้ยงไป
สวย
ไหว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 
จุบให้นะ
ปากปากมาปิด
ชุบเลยไม่ต้องไม่ต้องวิ่งไกลไปไปเล่นกับเพื่อนหน่อยชุบพอแล้วชุบพอแล้ว
มีใครล้มไหมหน้าเคส
โอ้โห
เอาเพื่อนมา
เหี้ยล้ำเพื่อนอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่เอากูสักบาทเฮ้ยว้าไม่เอาตรงเลย
ก็มันตายพอดีอ่ะ
ไม่คิดคงคิดขวาด้วยไอ้เหี้ย
เออไม่ขวา
มันมันช็อตเทรดเว้ยมันยังไงมันก็โดนช็อตเมื่อกี้
ช็อตปาดเทศ
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
อยู่ในรถใช่ใช่
โอเครีบไปเปล่าไม่ถึงว่าคุณมาจะรีบไปหรือเปล่า
นี่พวกเราเดี๋ยวนะ จบเร็วไวจังวะ
ซ้อมปกติเลย
ผมว่าเห็นผลแล้วว่าที่เราฝึกซ้อมอ่ะจริงเราน้อยกว่านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสี่คนใช่ไหมสิบสี่สิบห้าคนอ่ะเขา
พี่ถุง
ครับเดี๋ยว
ไปเมื่อกี้ขับรถมาให้ผมใช่ไหม
เปล่ามีคนขับมาให้
ใครขับมาให้อ่ะ
ไม่แน่ใจเมื่อกี้หาที่ที่ที่แลนด์ไม่อยู่ละ
เอาแล้วใครขับมาวะ
สลีปไหม
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครขับรถให้ผมอะครับ
อ้าวแล้ว
อ้าวชิบหายขี่แล้ว
อ้าวใครขับ
พี่มาไงอ่ะ
แล้วเราเรากูมายังไงวะเนี่ย
พี่ไปขี้พี่มาถึงก็เห็นรถจอดอยู่ที่นี่แล้วอะ
พี่ขี้เลยก็น่าจะมีคนขับกลับมาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ระบบระบบแบบเทสลาป่ะพี่
เดี๋ยวขับให้
ไม่คือคือพี่จะไปแล้วไงจะจะรู้ได้รู้ว่าเขามีรถ
พี่ลีป่ะพี่ลีป่ะพี่ลีป่ะ
เออสลีป
รีบเหรอ
ผมเห็นพี่พี่นั่งกับคนเขียวๆอ่ะ
อย่ากดอีโมดนะ
อยู่ในน้ำครับ